สวัสดีจ้าพี่น้อง มาจ้า มื้อนี้กินข้าวนำกันจ้า มื้อนี้กินข้าวกับต้มปลานิล ต้มยำปลานิลจ้าพี่น้อง ต้มยำปลานิล ทอน ตัวใหญ่ๆ เลยจ้าพี่น้อง มาจ้า แซ่บๆ สดฮ้อนๆ นำกันจ้า แซ่บค่ะ เนื้อหลายๆ พี่น้อง ใส่หัวหอม น้ำซุปมันหวานจ้ะพี่น้อง มาจ้ะ เนื้อปลาสดมากเลย เนื้อขาวๆ เลยจ้ะพี่น้อง เนื้อมัน เนื้อใสๆ เลย สดน้ำฮ้อนๆ หอมๆ มาจ้ะ มาจ้ะ คำใหญ่ๆ เลยพี่น้อง คำใหญ่ๆ เลย มีแต่สมุนไพรทั้งนั้นเลยจ้ะ มักกินใบมะกรูด มากินท้องมันจ้ะ ท้องปลานิล มาจ้ะ คำใหญ่ๆ นำกันจ้ะ นี่จ้ะ คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนนะจ๊ะพี่น้อง คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมค่ะ สวัสดีค่ะ มาแซ่บๆ นำกันจ้า เบิ่งเนี่ย ปลาตัวใหญ่ๆ แซ่บๆ เลยจ้ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ